ฮัลโหล เชิญผู้ฝึกสอนนะครับ หรือท่านใดที่ คือที่โดมเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เวลานี้นะครับก็จะถึงเวลา เป็นแนวทางการคัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะไม่ได้วางตุ๊กตาวางอะไรไว้นี้เลย จะได้ชัดเจน
แบตกับริมเส้น แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่าการฝึกทักษะตรงนี้ มันก็เลยอยาก ถามว่าเราจะ หาตรงนี้ ลงทีมเลย หรือจะ
ก็ประมาณ6 ชั่วโมง พักเที่ยงก็เหลือประมาณ5 ชั่วโมง
เราจะเลิก 16.00 น. นะครับ
ใช่ครับมันน่าจะเล่นทีว่ามันก็จะเห็นรูปแบบทั้งหมดอยู่แล้ว
เขา เห็นใจคนบ้านอยู่ไกล มาคัดเยอะ ถ้าเราจะ เอาตามที่ได้หนังสือได้ทำรูปแบบในการคัดมา มันจะไม่เสร็จภายใน2 วัน นะครับ ก็เลย กำลังจะ ถาม เพราะว่าเด็กมันลง ประตูหลังกลางหน้าไปแล้ว
ถ้าลงทีมปุ๊บพี่เล่ได้เซตนี้นะปุ๊บแต่ส่วนที่เหลือที่เรายังไม่คัดต้องให้โอกาสเขาอีกหนึ่งรอบเหมือนกัน เข้าใจไหมครับ คือเด็กเขามาไกลไงต้องให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง
เพื่อรายละเอียดนะ
ครับ
ถ้าคัดเป็นทีมนี่11 11เลย
ครับ
ได้กี่กลุ่มก็คัดตามนั้น
ครับ
106คนครับ ได้10ทีม10ทีม5คู่10ทีม5คู่เพราะนั้นพี่แยกกันคัด เป็นกลุ่มเซนเตอร์ตามตำแหน่งหรือจะดูรวมกันเป็นภาพรวม แล้วก็ติ๊ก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 เอากระดาษ เบอร์นั้นเบอร์นี้ ชุดนั้นชุดนี้ค่อยๆมา วิเคราะห์กัน ใครจะเอาแบบไหนครับถ้าหนึ่ง ยกมือครับ ถ้าคิดว่าสอง ดูภาพรวมเลยช่วยกันเอาแบบที่สองนะครับ เอาแบบที่สอง ตอนนี้ถามต่อไปว่า
อ่านเขาอีกอ่านเขาอีกตำแหน่งบท
อยู่ตรงแนว
เพื่ออะไร
บ่ครับเอาทีละกอง ยามตัดเป็นบ่อนยามมันตัดข่าวมันจั่งตัดง่าย
นี่กำลังตกลงกันอยู่เราแบบ สามชัยทากันโท
มื้อนี้บ่ครับ
สมเด็จ
ตัวจักบาท
มานี่แหล้ว
นะครับ ทิ้งไปโอเคครับ เชิญครับรวมเลย
รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับเอามาเลยครับไปที่หน้าโดมเลยเพื่อที่จะกองหน้า กองหลังกองกลางประตู ยกมือ ประตู ให้ไปฝั่งโน้นไปเข้าแถวเลย ไหนกองหน้า กองหน้าครับ อยู่กกทเราเนี่ยนะครับ กองหน้าเรากันนะครับเอาประตูขยับไปอีกครับ ขยับไปอีก
เดี๋ยวสอง
ให้เป็นแถวเป็นตอน แต่แถวอีก นะครับ ที่มานะครับให้มาลงทะเบียนตอนนี้เลยนะครับณตอนนี้เลยนะครับ ประตูยกมือประตู อันนี้อะไรครับ
ตอนนี้กำลังคิดคำนวณอยู่ ทำไมมันเยอะจังแถวสุดท้ายดูหน้าว่าหน้า
กองหน้า ถ้าเรา ใช้การคัดนะครับใช้ระบบ4
มันเสียสิทธิ์เพื่อน ฝากไว้อย่างนี้เลยพูดกันตรงๆไม่ใช่ว่าคัดเสร็จแล้ว ผมว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย คือที่มาคือพร้อมที่จะเล่นให้ทีมจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเกิดเมืองนอนโอเค
เป็นทีมเป็นชุดนะครับให้พวกเราจำชุดทีมเราไว้ นะครับแล้วเสื้อเอี้ยมคุณต้องใส่ ตลอด ใส่ ให้รีบลงมาเลยนะครับแล้วก็ เสื้อเอี้ยม
ผู้สิ
เราจะได้ทีม 17 ปีปีหน้าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวถาม 16 เข้าก่อนพื้นฐานครับเยาวชนแห่งชาติปลายปีนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เราจะเป็นเจ้าภาพในการเล่นยู 17 ปีในปีหน้าในนามทีมสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเขตทุกวันนี้ก็เรียกว่ากีฬาแห่งชาตินะครับ เขต 4ตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับไปเล่นเขตนะครับ ที่สวมเสื้อแดงๆที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็
สนามคัดเลือกนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นตัวกันวันพรุ่งนี้ก็จะมา7 ปีนะครับ และก็จะเป็นตัวแทนในการสนับสนุนการ ให้ความช่วยเหลืออะไรวันนี้ท่านผู้บริการได้ ฝากว่าให้บริการ
ชวนชูใจ ได้ที นะครับมาธนา ครับต่อเลยครับพี่ ปานุพงศ์ครับ สุริยาครับอมรินทร์ใครไม่มีชื่อ ยัง
วิสรุตภูกันดาร ครับผม สุภวัฒน์
ท่านผู้ปกครองนะครับที่ ติดตามดูแลลูกนะครับ
ก็ จับ
หลายคนก็เคยเล่น ที่ดูแล้วนะเคยเล่น ตัวแทนจังหวัดมาเพราะว่ามันไม่มีแข่ง เราเกิดเร็วเกินไปหรือไงไม่ทราบ เราเจอกับคู่ต่อสู้ที่ มีความพร้อมเยอะแต่เราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ กีฬานะครับมีแพ้มีชนะที่ดีสำหรับนักกีฬานะครับ ผู้ใดว่ามีซื้อมีว่าผู้คน
หนึ่งทีมสอง อะไรวะ อะไรวะ นี่กองกลาง
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นภาพวิดีโอครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
จะเอาเสียงไว้นะครับเดี๋ยวน้ำให้1 2 3เฮ้นะครับมีเสียงหน่อย1 2 3 เฮ้ ออกเคเบิลออก
ครับ อันนี้จากโรงเรียนไหนนี่
คำม่วงค่ะ
ทั้งหมดเลยวะ
โอ้ยอายอยู่
จะเป็นตัวแทนเนาะจะเป็นตัวแทนของจังหวัด โอเคครับ
พี่ต้องยิ้มผู้จักอยู่บางงาม
เสียงเขา คำม่วง
ทีมเดียวกัน
มาด้วยกัน
กดไลค์บ่
ครับไม่ใช่กดไลค์
วันนี้ณสนามแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสนามของโรงเรียนกรมราไสย โดยท่านประธานชมรมฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์ท่าน เอกรักษ์ สารปรัง ประธานชมรม ได้เปิดการคัดเลือกตัวนักกีฬา ชุดเยาวชนแห่งชาติของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งจะมีการแข่งขัน ที่ในระหว่างวันที่1ถึง11 1 11 พย 60 กาฬสินธุ์ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันคัดเลือกภาค 3ที่เยาวชนแห่งชาติ ก็เลย มีการคัดตัวอยู่ที่นี่ครับ
แล้ว วันนี้มีคนมาคัดทั้งหมดเท่าไหร่ครับนักกีฬา
ทั้งหมดประมาณ140คนครับ140คนที่ลงทะเบียนจริงๆคือ120คนแต่ก็ทยอยมาเรื่อย ครับผม
เพื่อไป
เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์แข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รุ่น17ปี ครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับที่นี่ครับในวันนี้จะคัดอยู่2วันครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับ ครับผม
อ๋อพอดีทางสมาคมกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ มีการคัดตัว เด็กกีฬาเยาวชนแห่งชาติทางสุพัฒน์มอเตอร์เล็งเห็นนะครับว่า
โอเคขั้นตอนการคัดนะครับ
เราจะเข้ามาช่วยสนับสนุนด้านกีฬานะครับก็เลย
ทุกชุดนะครับทุกชุด
วันนี้ก็เลยมามอบน้ำนะครับมอบเสื้อเอี๊ยมนะครับแล้วก็เงินสนับสนุนกับทางชมรมฟุตบอลนะครับ
นะครับก่อนลง ที่จะเริ่ม คัด ให้ ยืนตามตำแหน่งแล้วก็หันหลังหมายเลขเสื้อนะครับมาหาคณะกรรมการ
4,000 บาทนะครับโดยสนับสนุนเป็นป้ายนะครับ 4ป้ายนะครับ เราก็มีความยินดีที่จะให้การสนับสนุนตรงนี้ครับเต็มที่ครับผม
นะครับเข้าใจนะครับก่อนลง จะให้สัญญาณ